เลือดนิเทศคือหลักแห่งศักดิ์ศรี สามัคคีสร้างศรัทธา
สวัสดีค่ะ สแปมพิมพ์สิริจินาจันทร์นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ สำหรับความประทับใจในความเป็นนิเทศศาสตร์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ประทับใจมาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะคะ ก็คือการได้ร่วมทำกิจกรรมรับน้องนะคะ ทั้งขึ้นดอยนะคะ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะคะ ที่รุ่นพี่ทำให้รุ่นน้องนะคะ แล้วก็รวมถึงการได้รับการอบรมสั่งสอนจากครูบาอาจารย์ค่ะ นี่คือสิ่งที่ประทับใจที่สุดเลยนะคะ ในภาควิชานิเทศศาสตร์ ในความเป็นครอบครัวนิเทศศาสตร์ของเราค่ะ สำหรับการเรียนนิเทศศาสตร์นะคะ ต้องบอกไว้เลยนะคะว่านิเทศศาสตร์เรียนแล้วสนุกมากค่ะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นการทำกิจกรรมการทำงานนะคะ ร่วมกับรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ การทำงานต่างๆเนี่ยต้องบอกว่านิเทศศาสตร์สนุกมากๆ และที่สำคัญก็คือภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวนิเทศศาสตร์แล้วก็ภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกไม่ผิดหวังเลยค่ะ ที่เลือกภาควิชานี้นะคะ แล้วก็ที่ได้มาศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ด้วยค่ะ
เลือดนิเทศคือหลักแห่งศักดิ์ศรี
สวัสดีครับ ชื่อฟิล์มพงศิษฐ์ศรีธิวัฒน์นะครับ ก็เป็นนักศึกษาภาควิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ ถ้าถามว่านิเทศศาสตร์มีผลกับความสำเร็จอย่างไรก็ต้องบอกนะครับว่า อยากจะให้น้องๆเห็นผลงานของพี่ๆของเราหลายๆคนนะครับที่ประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานการเรียน แล้วก็การใช้ชีวิตนะครับ ปัจจุบันเนี่ย นักศึกษาที่จบจาก มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ภาควิชานิเทศศาสตร์ไปเนี่ยจบไปเป็นอาชีพหลากหลายอาชีพครับไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ประกาศข่าวดีเจผู้ดำเนินรายการนะครับรวมถึงนักข่าวหลากหลายอาชีพครับนี่คือความภาคภูมิใจของนิเทศศาสตร์ของราชภัฏเชียงใหม่ครับ ก็เชิญชวนพี่ๆน้องๆชาวนิเทศศาสตร์ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่จบไปแล้วนานๆแล้วก็ตามนะครับอยากจะให้กลับมาสู่อ้อมอกกลับมาสู่บ้านของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับ
เลือดนิเทศคือหลักแห่งศักดิ์ศรี สามัคคีสร้างศรัทธาในทุกถิ่น